เอาละครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมปีเตอร์นะครับจาก Peter Tech วันนี้นะครับผมจะมาทำ swiss roll หรือแยมโรลของเมืองไทยนั่นเองนะครับวันนี้เราจะทำรสกาแฟ นะครับก่อนอื่นไม่มีอะไรมากนะครับใช้ไข่นะครับใช้ทั้งไข่ทั้งฟองแล้วก็ไข่ แดงอย่างเดียวด้วยนะครับ โอเคนะครับก็คือตกแล้วประมาณห้าฟองเต็มนะครับแล้วก็นะครับไข่ทั้งฟองห้าไข่แดงห้าแล้วทั้งหมดมีไข่อยู่กี่ลูก นี่นะครับไข่แดงทั้งหมด ไข่แดงห้าฟองไข่ทั้งฟองห้าฟองนะครับรวมแล้วจะเห็นไข่แดงสิบฟองนะครับและน้ำตาลหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็น้ำตาลหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับ ตีครึ่งแรกเนี่ยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ย ผมเปิดไฟนะครับผมเปิดไฟอังไว้นะเปิดเตรียมน้ำร้อนไว้นะครับเดี๋ยวเราต้องเอามาขึ้นเตาน้ำร้อนหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็ จังหวะแรกที่ตีเนี่ย นะครับตีช่วงแรกให้เข้ากันเนี่ย เดี๋ยวผมใส่หนึ่งวานิลาด้วยนะครับวานิลาหนึ่ง จังหวะแรกที่ตีให้เข้ากันสามารถใช้มือได้นะครับ แค่ให้เข้ากันหน่อยๆก่อน เอาขึ้น double boiler จะเห็นว่า ไอเนื้อเขา texture เนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปนะครับตอนนี้ texture เขาจะแบบติดๆนะ นะยังติดอยู่ เราขึ้น double boiler ให้เนื้อเขาเนี่ย texture เปลี่ยนไปหน่อยนึงให้เหลวๆขึ้นก่อนนะครับ เอาละครับน้ำเริ่มเดือดนะครับผมจะตั้งเลย อ่าแล้วก็กวน ดู texture นะครับ ดู texture นะครับ สังเกต texture นะครับ ผมต้อง ให้ คือ texture มันจะเปลี่ยนไปไม่ใช่เพราะว่าผมกวนมันเยอะนะแต่จะเปลี่ยนไปเพราะอุณหภูมิที่มันได้นะครับ พอมันไม่ค่อยติดไอเนี่ยแปลว่าใช้ได้นะ มันจะเหลวขึ้นเห็นปะไม่ค่อยติดไอที่ผมกวนอยู่เนี่ย นี่คืออะไร เนี่ยโอเคนะเริ่มได้เห็นไหมเริ่มฮะ เริ่มใสขึ้นสังเกตไหมครับมันเริ่มใสขึ้นนะตะกร้อเนี่ยมันเริ่มใสขึ้นใช่ไหมครับมันเปลี่ยนไปนะมันกวนนะครับอย่าให้มันสุกนะ ใสละนะ เนี่ยผมว่าใสละโอเค เอาลงนะ ใส่ละเอาลงได้นะครับ สีมันก็จะเปลี่ยนไปนะสังเกตนะสีมันก็เปลี่ยนไปนะครับ ใส่แล้วนะ เนี่ย นะครับอย่างนี้นะ ชัดนะครับชัด เฮ้อันดับต่อไปนะครับเอาขึ้นเครื่องเลย นะครับนี่เราจะตีนะครับตีจนเขาขึ้นแบบ เขียนเลขแปดได้นะ เออนี่ผมจะทำรสกาแฟนะครับผมใส่ coffee เข้าไป
มันจะไม่มีการไม่ไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย
ฮะ ผ่านไปสามนาที ผมประมาณสามนาทีครึ่งนะครับ ใช้มือก็ได้นะครับ ผมมีวิดีโอหนึ่งใช้มือนะ อ่านะครับ เขียนเลขแปดนะ คืออะไร เขียนเลขแปด นี่ไงแปดเลยนะ
โอ้โหแปะสวยมาก
อืม สวยเท่าที่ไม่เคยมันมาก่อนอะ กลิ่นกาแฟก็หอมใช้ได้อยู่ ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องใช้เครื่องนะครับ อันดับต่อไปจะใช้มือนะครับ
น้ำตาลใส่
โอเค เดี๋ยวเราจะใส่แป้งนะครับ
อืมอร่อยว่ะ
ใส่เป็นสามรอบ นี่นะครับคืออะไร แป้งเค้กสามสิบกรัมผสมแป้งข้าวโพดสามสิบกรัมนะครับ
It's different นะ
แบ่งใส่สามรอบนะ
เจ็ด
โอเคนะครับ นี่แป้งรอบสุดท้ายแล้วนะ แป้งรอบที่สามนะครับ โอเคครับ เราจะใส่วิปครีมนะครับ ปริมาณสามสิบกรัมนะครับ เข้าไป โอเคนะครับ แล้วกวนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
อร่อยเหรอ
เจ็ด
ฮะอะไร
เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะอบที่อุณหภูมิ สามร้อยสามสิบแปด ฟาเรนไฮต์ เป็นเวลา สิบสี่ นาที แต่มันเรียบๆนะครับ มันจะได้เรียบๆนะ ถ้ามันย่นเนี่ย มันจะเป็นรอยย่นนะครับ นะครับ อบที่ สามสามแปด นะครับ สามสามแปด ฟาเรนไฮต์ สิบสี่ นาที Alexa set timer for fourteen minutes เสร็จแล้วนะครับเราออกมาจากเตาเลยนะ แล้วมาผึ่ง
หน้ามัน
โอเคนะครับ ก็เอาออกมาเลยนะครับ แล้วก็หยุดให้ความร้อนนะครับ เอาออกมาตาก หยุดให้ความร้อน
ออกมาปาก
ก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าเราจะลอกก็ได้ไม่ลอกก็ได้นะครับ option option นะ ผมไม่ลอกนะครับ ไม่ลอก กินได้ทั้งหมด เดี๋ยวเรารอให้เขาเย็นหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะทาไซรัปนะ ไซรัปเราก็คือเหล้าน้ำตาลนั่นเองนะครับ น้ำตาลเหล้า เหล้าผสมน้ำตาลผสมน้ำ แล้วหลังจากนั้นเราจะไปโรลนะครับ ใส่ไส้แล้วก็โรล เดี๋ยวเราจะทำน้ำทามันนะครับ น้ำทามันก็มีส่วนผสมก็คือน้ำเปล่ากับเหล้าแล้วก็น้ำตาลในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะครับ อย่างละสิบห้ากรัม แต่ว่าวันนี้ผมส่วนตัวเนี่ย ผมจะใช้ อ่า liquor นะครับ คือหวานอยู่แล้ว แล้วก็เป็นเหล้าอยู่แล้วนะ เพียวๆนะครับ ก็นะครับแชร์แล้วก็แล้วแต่ alternative นะครับ อยากอยากได้แบบไหนนะครับ เป็นน้ำที่เอามาทาตรงขนมปังนะ โอเค ใส่เท่านี้ก่อน ใส่ก็ได้ เหลือก็กินไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็นะครับ นี่ก็เปิดออกมาเลยยังไม่แกะเลยนะครับ เย็นแล้วพอเขาเย็นแล้วเราก็แกะออกมานะครับ มาดูกันว่าเป็นอย่างไร เครื่องนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับ เลยกวนไม่ลึกเข้าไปข้างในนะครับ ที่เห็นคือแป้ง ที่เห็นคือแป้งนะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะทาเหล้า ทาเหล้านะ ผมจะตัดครึ่งก่อนทานะครับ โอเคอันนี้นะครับ เดี๋ยว expert สำหรับการม้วนผมขอเปลี่ยนคนนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นขั้นตอนการเตรียมม้วนนะครับ expert ของเราใช้พลาสติกช่วย เดี๋ยวผมต้องทำวิปครีมนะครับ จะเอามาสอดไส้โอเคนะครับสำหรับไส้เขานะครับ ผมจะใช้วิปครีม สี่ร้อย กรัมนะครับสำหรับ สอง โลนะ ที่เมื่อกี้ผมตัดเป็นครึ่งได้ สอง โลนะครับ สี่ร้อย กรัม แต่ทีนี้เนี่ยผมจะใส่กาแฟหลังจากที่วิปครีมมันมันตีขึ้นมาแล้วนะ โอเค เดี๋ยวไปตีกันเลยโอเค โอเคไป
ไม่รู้อ่ะ
ผมว่าใส่โอเคนะครับ เดี๋ยวไปใช้ โอเคครับ ตอนนี้เป็นวิธีทา ช่วงกลางๆจะทาหนาหน่อยนะครับ ส่วนช่วงต้นกับช่วงปลายเนี่ยจะทาบางหน่อย
พุทนิดหน่อย pressure
ปรากฏว่าด้านเปียกอยู่ด้านนอกอะตอนเนี้ย เอ้าเหรอ เออ ก็ไม่ได้ด้านนี้ไงด้านเปียกอยู่ด้านนอกนะใช่ไหมหรือเปล่าใช่ใช่ป่ะ ขอรับอีกอัน อืมแล้วเดี๋ยว
อืม อืม